สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel คือเก่าครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวรุ่งก็มีเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรุ่งได้ตำซั่วพี่น้อง ตำซั่วตำมั่ว ใส่ทุกอย่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง ถึงไส้อ่อนครับพี่น้อง ถึงเล็บมือนางครับ หรือว่าตีนไก่นี่แหละครับพี่น้อง ถึงหมูยอ ถึงหอยดอง ถึงหัวหอย ถึงปูอัดพี่น้อง เบิ่ง โอ้ มาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับมื้อนี้กับเมนูแซ่บๆ ครับพี่น้อง เมนูจวดๆ เลยมื้อนี้ เอามาแซ่บๆ นำกันครับผม กับผักแกล้มก็มีผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งกับโหระพากับบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ เอามา กะแซ่บๆ คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาแซ่บๆ นำกันครับผม เบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ เครื่องเต็มถาดเลยครับพี่น้อง ตำแบบครบเครื่องเลยมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำกันครับ ทุกอย่างเนาะ ไส้ ถึงไส้ถึงเล็บมือนาง อันนี้ปูอัด เบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ เน้นๆ เลยครับพี่น้องเบิ่ง ถึงไส้ ถึงหมูยอ ถึงปูอัด ถึงเล็บมือนางครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับผม ทั้งหอยดองเลยพี่น้องเบิ่ง ตำซั่ว ตำมั่ว ตำรวมกันเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่าครับผม ห่างหายไป 2 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าล่ะครับ บ่าวรุ่งติดงานครับพี่น้อง ติดงานติดภารกิจเฮ็ดโอครับพี่น้อง เอา เทิงเฮ็ดงานเทิงเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งนำเด้อ ยังหัวหอยพี่น้อง บอกได้เลยว่า อิ่มแทนข้าวเลยพี่น้องมื้อนี้ แซ่บพี่น้อง ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> YouTube เพิ่นลดการมองเห็นพี่น้อง พี่น้องท่านใดอาจที่เห็นช้าเห็นเร็วแหน่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวรุ่งก็เฮ็ดช่องเป็นช่องน้องใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ติดตามก็ยังบ่ทันหลายครับพี่น้อง ก็ทาง YouTube ช่วงนี้เพิ่นลดการมองเห็นพี่น้อง พี่น้องบางท่านอาจสิบ่ทันเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ก็ฝากท่านที่เห็นคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งนำด้วยครับ โอ้ ครกอย่างใหญ่เลยพี่น้อง หัวหอยพี่น้อง ปูอัดครับ แซ่บคักพี่น้อง อู้ครับ แซ่บคักอีหลีพี่น้อง มื้อนี้กับตำซั่วใส่หลายอย่างเลยมื้อนี้ ทั้งปูอัด ทั้งหัวหอยหอม ทั้งเล็บมือนาง ทั้งหมูยอ ทั้งไส้อ่อนพี่น้อง ทั้งหอยดอง แซ่บคักอีหลีครับมื้อนี้ เอ้า สำหรับคลิปนี้บ่าวรุ่งก็ต้องขอฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel นำเด้อครับเด้อ ครับผม กะบ่าวรุ่งกะบ่มีหยัง กะขอฝากเนื้อฝากตัวครับพี่น้อง ครับผม ช่วงนี้ YouTube เพิ่นลดการมองเห็นเนาะ ครับผม สำหรับพี่น้องที่ได้ติดตามรับชมก่อน แล้วก็ติดตามรับชมทีหลังครับผม ก็ฝากพี่น้องทุกท่านทุกคนแหละครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวรุ่งลูกอีสาน Channel นำเด้อ ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผม สิมีเมนูอิหยังแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าล่ะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวรุ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม